เดอะช็อคย้อนยุค
จะมากันที่เรื่องของคุณมดที่บอกเป็นการทักวิญญาณสวัสดีครับคุณมด
สวัสดีค่ะ คุณป๋อง
ครับผมคุณมดนี่โทรจากที่ไหนครับ
อ่าจังหวัดนนท์ค่ะ
อยู่จังหวัดนนท์นะครับคนจังหวัดนนท์ที่ติดตามฟังรายการเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นผู้ชายนะไม่คิดว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะผู้หญิงค่ะ
เออนะครับเห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักสองสามปีที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะไม่น่าจะเกินนี้
แถวตรงย่านเกษตรนวมินทร์
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
เออใกล้ร้านผมด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างคุณมดเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ ก็ปกติเนี่ยเพื่อนจะไปเที่ยวกันแถวนั้นนะคะแล้วก็จะขับรถกันไปกันเองแต่เหตุการณ์คืนนั้นเนี่ยเขาก็ให้แฟนเขามารับ
อืม ครับ
เพราะว่าไม่อยากขับรถดึก
อืม ครับ
นะคะ ก็เหตุการณ์นี้เกิดประมาณเที่ยงคืนนะคะ
อืม
ก็ออกจากร้านกันไม่ได้พักหนึ่งก็ยังอยู่ในเส้นทางนั้นกันอยู่นะคะ คุณป๋อง
อืม
ยังไม่ได้ออกที่สี่แยกเกษตร
ครับ
ก็พอขับไปได้สักพักหนึ่งก็ประมาณไม่ไม่ไม่ได้ทราบนะคะ เพราะไม่ได้เดินทางไปด้วยว่าจะกี่กิโลหรือยังไง
อืม ครับ
แต่ยังไม่ได้ออกเกษตร ก็พอขับไปสักพักหนึ่งก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
อืม
มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ชนกับรถรถยนต์นั่งอะนะคะ
อืมฮึ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเขาล้มแล้วก็มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาก็ล้มไปแล้วก็คือ ก็คิดว่าคงจะเป็นหนักอะนะคะทีนี้แฟนเขาเป็นคนขับให้เพื่อน
อืมอืม ครับ
แฟนเขาก็หันไปแล้วก็พูดกับเพื่อนมดอะนะคะ ว่าเฮ้ยตายดีว่า
อืม
ประมาณนั้นนะคะบอกเฮ้ย
อืมอืม
ตายแน่เลยไม่น่ารอดเลยอาการอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็ทักทักผู้ชายคนนั้นขึ้นมาว่าสงสัยตายแน่
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อนมดก็ก็บอกว่าเฮ้ยไปทักอย่างนั้นทำไม
อืมอืม
ไม่น่าทักเลยนะเพราะว่าเพิ่ง
ครับ
ไปเจออย่างเงี้ยไม่น่าจะทักเลยก็ปล่อยผ่านไปนะคะ
อืม
คือแต่ผู้ชายเนี่ยทักแล้ว
ครับ
ว่า เสียน่าจะตายแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ก็ขับไปเรื่อยก่อนถึงจะถึงเกษตรนะคะ ผู้ชายเนี่ยอยู่ขับรถไปเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ไม่ เขาก็พูดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะคุณป๋องโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อืม อืม ครับ
เพื่อนมันก็ตกใจกลัวสิคะเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรออฟเธอเป็นอะไร
อืม ครับ
ผู้ชายบอกว่าไม่ไม่ผมไม่รู้
อืม
ผมไม่รู้อย่ามาถามผม
ครับ
อย่ามาถามผม
อืม
เขาพูดได้แค่นี้นะคะ คุณป๋องเหมือนเขาสติแตกอะค่ะ
อืมอืม อืม
ไม่ไม่อย่ามาถามผมอย่ามาถามผมอย่ามาถามผม แล้วเขาปัดกระจกข้างหลังอะค่ะ
อืม
คุณป๋อง
ครับ
ปัดทิ้งเลยอะเพื่อนอันนี้เพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าเขาปัดทิ้งเลย
เออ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  ครับ
บอก ไม่ผมไม่รู้ อย่าถามผม อย่าถามผม
อืม
ได้แค่นั้นเองนะคะจนเขาแบบว่าพอใกล้จะถึงเกษตรเนี่ยเขาก็จอดรถเลยอะค่ะคุณป๋อง
ครับ อืม อือฮึ
แล้วเพื่อนมดชื่อหน่อยอะเขาเลยบอกว่าออฟเธอขับไหวไหม
ครับ อืม
ขับไม่ไหวเดี๋ยวฉันมาขับแทนเธอให้
เออเออเออ
เธอเห็นอะไรเธอบอกสิ
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นอะไรเลย
อืม
เขาคือผู้ชายก็แบบปกป้องอะนะคะเขาไม่เห็นผู้หญิงบอกว่า
ครับ
คุณเอ้ยเธอขับไปต่ออีกเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยจนไปถึงสี่แยกเกษตร
อืม
คุณป๋องก็พอจะทราบว่าสี่แยกเกษตรเนี่ยเริ่มที่จะแบบมีไฟแล้วอะ
ครับ ครับ อืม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 
ใช่ไหมคะเริ่มเริ่มพ้นเหตุการณ์กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอถึงสี่แยกเกษตรเขาพูดขึ้นมาอีกผู้ชายนะคะ บอกว่าคุณลงจากรถผมไปเลย
อืม
คุณลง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 ไปเลย
ครับครับ
เขาก็พูดอย่างนี้นะคะว่า
เออเออ
อ่าพอสักพักเขาก็จอดรถเลยค่ะตรงสี่แยกเกษตรคุณป๋อง
เออ ครับ
แล้วก็พอจอดรถเสร็จผู้ชายอ่ะเขาก็ลงรถนะคะแล้วไปเปิดประตูหลังอะค่ะ
เออเออ
ไปคุณลงไป
อืม
ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย
ครับ
แล้วแฟนเขาก็นั่งโดยที่ว่าเขาไม่เห็นนะคะว่าข้างหลังมีอะไร
อืมอืม
จนผู้ชายคนนี้เขาก็พูดขึ้นมาว่า เขามองกระจกหลัง
ครับ
แล้วเขาเห็นผู้ชายที่เขาทักอะค่ะ
เออ เออ
อยู่ข้างหลังเบาะรถ
อุ้ย เออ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 
แล้วผู้ชายคนที่อยู่เบาะรถนะคะ
อืม
เขาบอกว่า
ครับ
ช่วยบอกญาติผมด้วย
อุ้ย
ติดต่อญาติให้ผมด้วย
อุ้ยเออ
หนูมดฟังเขาก็ขนลุกเหมือนกัน
เออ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 
เชื่อ ติดต่อญาติให้ผมด้วยบอกญาติผมด้วยเขาพูดแค่นี้
ครับ เออ เออ
ช่วงจังหวะจากเกษตรนะคะ
ครับ
เกษตรนวมินทร์ที่เที่ยวตรงนั้นจุดนั้นนะคะ
อา
ก็น่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้ใช่ไหมคะถึงเกษตร
อาๆ ครับ
ยี่สิบนาทีนั้นนะคะผู้ชายคนนั้นเขาพูดประมาณนี้ตลอดเลยค่ะ
เออเออๆครับ
บอกญาติผมด้วยติดต่อญาติผมด้วยแต่เสียงจะไม่ยานนะคะที่ใครดูหนังผีเพื่อนหนูเล่าให้ฟังนะคะว่า
อืมๆๆ ครับ
ใครที่ดูหนังผีมาเนี่ยเป็นเสียงยานคางเนี่ยไม่ใช่
เออๆเออ
เสียงจะเหมือนปกติของคนเราเลยค่ะเหมือนมีคนนั่งข้างหลังเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็บอกว่าบอกผมด้วยนะติดต่อญาติผมให้ด้วย
ครับ เขาถึงพูดคำว่าไม่ ที่บอกไม่ไม่ไม่
ค่ะ ใช่ไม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 ่
เออๆๆอุ๊ย
ผมผมทำช่วยอะไรคุณไม่ได้เขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆเออ
ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้ผมช่วยแล้วขาเขาก็สั่นจนเขาขับรถไม่ไหวอะ
เออ ครับ ครับ
เขาก็พยายามไม่มองกระจกหลังอะค่ะ
อืม
เพราะเขาเห็นคนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลังอะ
ครับครับ
หลังจากที่เขาทักได้ไม่นานอะ
อุ๊ย อืม
ก็บอกไม่ไม่ไม่อย่างเดียวเลย
ครับครับ
อ่ะแล้วพอเขาบอกเขาจนเขาทนไม่ไหวแล้วอะเพราะว่า
อืมๆ
ผู้ชายคนนั้นพูดแต่ว่า
ครับ
ช่วยบอกญาติผมด้วยติดต่อญาติผมด้วย
อืมๆ
แล้วเพื่อนแล้วทีนี้มีประโยคนึงซึ่งออฟเขาพูดกับผู้ชายนะคะเขาพูดกับคนนั้นบอกว่าผมไม่รู้จักผมจะติดต่อยังไง
ครับ อืม อืม
เขาก็ลงรถเขาตกเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็แบบโวยขึ้นมาในรถเลยอะค่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยเขาพูดกับเขาพูดออกมาอย่างนี้ซึ่งแฟนเขาตกใจว่าทำไมผู้ชายพูดกับเขาอย่างนี้ทั้งที่
ครับ เออๆๆครับ เออ
เขาเป็นคนสุภาพเขาไม่ได้จะพูดอย่างนี้ได้อะค่ะเขาบอกไม่ไหวแล้วเว้ยขึ้นมาอย่างนี้เลยอะค่ะ
เออเออ อืม ครับ
เขาจอดตรงเกษตรเลยอะค่ะที่เห็นไฟอะเขาก็ลงแล้วไปอ้อมนะคะคุณป๋อง
อืมๆ ครับ
อ้อมเดินออกจากด้านขวามือคนขับอ้อมข้างหน้าไปเปิดไปเปิดประตูหลัง
เออ ครับ
แล้วเขาก็พูดเหมือนพูดคนเดียวค่ะคนไม่เห็นว่าผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วอะค่ะ
เออ เออ เออ
บอกคุณลงไปเลยคุณลงไปเลยคุณลงจากรถผมไปเลย
โอ้โฮโอ้โฮ ครับ
แล้วทีนี้ แฟนเขาก็ไม่เห็นว่าผู้หญิงก็ไม่เห็นนะคะว่าผู้ชายเชิญใครลงไป
อืม ครับ
เสร็จพอพอเขาลงไปเสร็จเขาผู้ชายก็สติสติแตกไปแล้วผู้หญิงก็เลยถามอะค่ะเพื่อนหนูก็เลยถามบอกว่าออฟเคยเห็นอะไร
อื มๆ ครับ อืม
เขาเลยบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ขึ้นมาจากต้นว่าให้บอกญาติติดต่อให้ด้วยว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วต้นที่จังหวะที่เปิดประตูรถ
ครับ
ที่เกษตรเนี่ยค่ะ
เออ
พอเปิดประตูรถลงไปเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคุณลงไปเลยผมช่วยอะไรคุณไม่ได้ลงลงลงไปเลย
อืม อืม
เขาก็เห็นผู้ชายนั้นลงไปแล้วเดินปะปนไปท่ามกลางฝูงชนนะคะ
ครับ ว้ายเหรอ เออ
ค่ะ คือที่มดกล้าเล่าตัดสินใจเล่าเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานฟังเรื่องที่ผู้หญิงนั่งบนแท็กซี่อะค่ะ
ๆ ๆๆ ครับ อื
แล้วเห็นคนที่นั่งบนแท็กซี่เนี่ยซึ่งเหมือนคนปกติ
ม ๆ ๆๆครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ตรงกับเพื่อนมดคือ
อา ครับ
วิญญาณเนี่ยเป็นอะไรที่ปกติมากเลยซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่อะค่ะ
เอ อ ๆ
คุณป๋อง
โอ้โฮ เออ ตื่นเต้นสนุกจังเลยเรื่องนี้ เออ ฟังแล้วก็แบบลุ้นตาม
ค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เพื่อนเจอ
ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะ นะจะว่าไปมด
ใช่
คือบางทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง บางทีอย่าไปเห็นอะไร แล้วก็ไปทักอะไรแบบว่ามั่วซั่วไม่ได้นะ
ไม่ไม่ใช่ใช่ค่ะไม่ได้เลย
เออ ไปทักอะไรแบบนี้จริง
ค่ะ
ๆ แล้วคนโบร่ำโบราณเขาก็บอกไว้เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปทัก
แล้วไปทักเขา เออ ตายไหม
ใช่ค่ะ
ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะผู้ชายเขาปากเร็วมากเลยค่ะ
เออ
บอกตายแน่เลยเธอเนี่ยต้องตายต้องตายอย่างนั้นเลยอะค่ะ
ครับ เออ ๆ ครับ มันเหมือนกับเป็นการไปแช่งเขาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วเขาเสียจริงๆเขาก็เลยเหมือนว่าพอเขาเสียตัวเขาคงตายแล้วอะค่ะเขาก็เลยมา
เออ ครับ เออ ๆ ๆ
มาตรงนี้เลยขึ้นรถมาเลยอย่างมั้งนะคะ
ครับ เออตามขึ้นมาเลยนะ
ใช่ค่ะ ตามขึ้นรถมาเลยจนถึงเกษตรอะค่ะ
เออๆ ครับ
แล้วเขาผู้ชายก็บอกว่าไม่มีเลยนะคะ ตามในหนังเนี่ยที่แบบว่าลอยไปเขาไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นปะปนเข้ากับฝูงชนเลยจนไปเลย
อืม ครับ เออก็เดินเดินไปกับคนอื่นเหมือนคนปกตินี่แหละ
ใช่ค่ะเดินหายไปเลยกับฝูงชนนั่นแหละค่ะผู้ชายคนนั้นอะซึ่งเขาบอกว่าเขาจำหน้าได้เลยว่าหน้าที่เขาเห็นในกระจกหลังอะ
อืมๆ ครับๆ เออ ครับ
คือคือผู้ชายคนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะคุณป๋อง
อืม อื
ค่ะใช่เลยผู้ชายคนเดียวกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ ๆๆๆ ครับครับ เออ ตื่นเต้นดีนะครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะมดนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะครับ
ค่ะค่ะ
มดขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
เดอะช๊อคย้อนยุค เอาละครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ